มาเดี๋ยวจะพาหาเบ็ด Evil นะครับ ตอนแรกก็เรามาคุยกับตัวนี้นะครับ เป็นไอเห็ดตัวใหญ่นะครับเนาะคุยให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะให้ quest มาให้เราไปคุยกับ เอ่อไอเห็ดทั้งห้าตัวนะครับ แล้วมันจะให้ quest ต่างๆนะ เดี๋ยวรอดูนะครับไป มาตัวแรกจะให้เป็นตัวนี้นะครับมาหลังจากเราคุยเสร็จแล้วนะ ให้หันกลับหลังไป แล้วก็ไปล่อนไปข้างหน้าเห็นตัวนี้ไหม นี่ตัวนี้นะครับ เราคุยกับมันนะ คุยกับมันให้เรียบร้อยปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บเสร็จแล้วมันจะให้ quest เรานะครับ เก็บตัวนี้นะ เก็บเข้าไป เสร็จแล้วก็มาส่งนะ เก็บห้าอันนะแล้วมาส่ง อ่าเรียบร้อยนะ ไปกันต่อตัวต่อไปมาเรากลับมาตรงถ้ำฟ้านะครับ จนจุด save เรานะ แล้วก็ไปมุ่งหน้าไปทางนี้นะนี่ตัวนี้นะครับ เราคุยกับมันให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้คือมันจะให้เราหาปลาแอตแลนติกนะครับ ผมก็เตรียมมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหานะ โอเคไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เราจะต้องมาตกตรงนี้นะครับ ตกตรงนี้ตรงที่เราทำ trident โดยใช้เบ็ด trident ตกนะคุณดูนะ เราจะต้องหาปลาตัวนี้นะครับสองตัวนี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับปลาดุกกับตัวนี้นะครับสองตัวทำให้ติดสถานะแอตแลนติกนะครับ ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งสองตัวติดแอตแลนติกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะไปส่ง quest นะครับ อ่ะส่งนะครับ แล้วก็อันนี้ นะครับ ส่งนะครับมาส่งเรียบร้อยโอเค เรียบร้อยเสร็จไปแล้วอีกหนึ่งตัว มาตัวต่อไปอยู่ตรงนี้นะครับ เราหลังจากเราอยู่จุด save นะเรามาทางนี้นะ นี่คือจุด save นะ ตรงมานะครับ ตัวที่สามนะครับ ไปต้องทั้งหมดห้าตัวนะดู เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราคุยกับมันครับ โอเครับ quest มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปตกปลากันเลยครับ ตัวนี้ต้องรีวันหานะ มาปลาตัวนี้นะครับ ต้องรีวันหานะครับ เราก็รีวันหาแล้วมันจะอยู่ตรงนี้ต้องเปิดเรดาร์นะครับ แล้วเราก็ตกเลยนะตกไปไปไปตามพ่อสู้ๆไปดับเลยนะคือไปที่ไปดับโคตรดีดูไปดับที่มากดูได้ขึ้นไม่ยากนะ เปิดเรียบร้อยโอเค เรียบร้อยอ่ะเสร็จแล้วเราก็เอามาส่งกับตัวเดิมเลยครับ ไปส่งเลย ได้เรียบร้อยแล้วพี่ โอเคเรียบร้อยครับ ไปตัวต่อไปครับ มาต่อไปเรากลับมาถ้ำแดงนะแล้วมาคุยกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ตรงหน้าตรงคิงเลยนะคิงเห็ดนะ ไปเดี๋ยวมันจะให้เราเก็บคิตตันนะครับ เก็บคิตตัน แปดอันนะครับถ้ำนี้น่าจะมีแปดนะมาตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เก็บเลยครับ เก็บไปหนึ่ง เอ่อหนึ่งเสร็จปุ๊บมีตรงไหนอีกตรงนี้อีก สองในถ้ำนี้ต้องได้ต้องได้แปดนะเดี๋ยวนะ เราต้องหาคิตตัน มีอีกไหมได้สองอันนะตรงนี้ ข้างในมีไหม เสร็จแล้วไป ไปครับ ตรงนี้มีสองนะ เดี๋ยวผมหาอีกหินกันนะ อ่ะ อันนี้ สาม อ่ะ อันนี้สี่อยู่นี่ อันนี้สี่อยู่นี่ อันนี้สี่อยู่ตรงตรงซอกนี้ ซอกต้นไม้นี่ ปึ๊บ เก็บไป เรียบร้อยนะ อันนี้สี่เรียบร้อย แล้วเรากลับไปถ้ำ เรากลับไปถ้ำฟ้าเลย มากลับมาถ้ำฟ้านะครับ หาอีก หาอีกสี่อันนะ มันจะอยู่ตรงนี้ อ้าวหนึ่ง ได้ละ ได้ละหนึ่ง เราก็มาตามคิตตันนะคุณดู เลาะตามคิตตันอ่ะ อ่า อันนี้สองอยู่นี่ สอง เลาะตามคิตตันเลย เดี๋ยวก็เจอนะ ไม่ยากนะ อันนี้ ไม่มี หาตรงนี้อีกสี่นะ อันนี้ได้มาสองละ อ่ะ สาม อันสุดท้าย เออ อันสุดท้ายอยู่ไหน อยู่ไหน ผมว่าอยู่นี่ มีไหม อยู่นี่ไหม อ่า อันสุดท้ายเรียบร้อย กลับไปส่ง quest ครับ กลับไปส่ง quest ให้เรียบร้อย กลับไปส่ง quest ให้เรียบร้อย โอเค ไปคุยกับตัวเดิมครับ ตัวเดิมเลย มา ครบละพี่ เรียบร้อยนะครับ แล้วไปตัวที่ห้าตัวสุดท้าย มา อันนี้เป็นการโยกคันโยกนะครับ เดี๋ยวมันจะต้องมีสองคนในการช่วยโยกนะ เดี๋ยวพี่จะให้น้องคนนี้นะครับ ช่วยพี่โยกนะครับ อันนี้ไปโยกถ้ำฟ้านะ เดี๋ยวเราจะไปโยกถ้ำแดงนะ เดี๋ยวพาไปดูจุดก่อนนะครับ อันนี้จุดโยกนะ นี่นะครับ เดินตามมาเลยนะครับ เดินตามมาเลย นี่นะ จุดโยกอยู่นี่นะ จุดโยกอยู่นี่นะ โอเคนะ ไป เดี๋ยวพี่จะไปโยกถ้ำแดงนะ ถ้ำแดงเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดโยกนะครับ ผมเคยมาแวบๆนะ ผมเห็นแวบๆอยู่นะท่าน วันนี้นะไต่มา ไต่มาอ่ะเจอแล้วครับ แล้วเราก็โยกเลยนะครับ ปึ๊บ โยกเรียบร้อย โยกเลย โยกเลย บอกก่อนว่าโยกเลย หลังจากเราโยกเสร็จแล้วนะครับ ต่างคนต่างต้องรีบโยกนะ รีบโยกแล้วต้องรีบไปนะ ไม่งั้นประตูจะปิดนะครับ ไป โดดไป ต้องโดดออกไปข้างนอกนะ ออกไปข้างนอกไป โอ้มืดอีกแล้ว มองไม่เห็นทาง มองไม่เห็นทางใด ไป ออกไปข้างนอก ตรงยาวอย่างเดียว เราตรงอย่างเดียว เราไม่ต้องสนใจ เราตรงอย่างเดียว ตรงอย่างเดียว เราตรงอย่างเดียว ตรงอย่างเดียว ตรงอย่างเดียว ไป ลงไป ไปทำใต้น้ำไป สวย สวย แล้วเราเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายปุ๊บ อ่ะ กด E นะครับ เก็บเรียบร้อย เรียบร้อยนะ มัน มันอยู่ตรงนี้นะ คุณดูมันจะขึ้นแบบผมเลยนะ เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับคุณดูคราวนี้เรา ได้เรียบร้อย อ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็ craft ได้เลยนะคุณดู เบ็ด Evil ไป ยืนยัน นี่มาแล้วครับได้มาที่เรียบร้อยแล้ว นี่ โอ้ยคนดูเซิร์ฟ lag มาก แต่เป็นว่าได้มาแล้วแหละคุณดูเนี่ยด้านหลังเนี่ยได้มาแล้วนะครับ ก็ทำประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับจุกรู